ดูการเฝ้าระวังเรื่องของฝนตกหนักนะครับ โดยผู้ว่าราชการจังหวัดตรัง สั่งเตรียมความพร้อมรับมือฝนตกหนักนะครับ ประชาชนควรที่จะติดตามพยากรณ์อากาศและคำเตือนจากเจ้าหน้าที่ครับ นายกจรศักดิ์เจริญโสภาผู้ว่าราชการจังหวัดตรังก็กล่าวว่าตามที่กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือนมรสุมกำลังพัดผ่าน ลักษณะดังกล่าวจะทำให้เกิดฝนตกหนักยังมาลงยาอย่างต่อเนื่องนะครับ อาจทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลากน้ำท่วมฉับพลันที่บริเวณริมฝั่งแม่น้ำหรือลำคลองต่างๆทางนี้ได้สั่งการให้ไปยังในอำเภอทั้งสิบอำเภอรวมถึงสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดตรังโครงการชลประทานตรังให้เตรียมความพร้อมรับมือกับการเกิดฝนตกรวมถึงการติดตั้งเครื่องสูบน้ำในพื้นที่น้ำท่วมซ้ำซากเพื่อระบายน้ำออกจากพื้นที่ได้อย่างรวดเร็วให้ประชาชนได้รับผลกระทบน้อยที่สุดครับ
ค่ะซึ่งขณะที่ประชาชนที่อาศัยอยู่ในริมฝั่งแม่น้ำหรือลำคลองนะคะก็สังเกตปริมาณน้ำแล้วก็สีของน้ำไว้ด้วยนะคะหากมีปริมาณเพิ่มสูงขึ้นก็ต้องขอให้ขนของไว้ที่สูงและอพยพไปอาศัยอยู่ในที่ปลอดภัยซึ่งทางจังหวัดตรังค่ะได้จัดเตรียมสถานที่เพื่อให้ประชาชนได้อพยพแล้วทั้งสิบอำเภอส่วนการบริหารจัดการน้ำนะคะขณะนี้โครงการคลองลัดแม่น้ำตรังที่ระบายน้ำจากแม่น้ำตรังนะคะออกสู่ทะเลใกล้แล้วเสร็จค่ะที่ผ่านมาคลองลัดใช้งานได้ถึงแม้ว่าจะยังไม่แล้วเสร็จนะคะสามารถที่จะช่วยระบายน้ำที่ไหลทะลักได้เป็นอย่างดีจึงไม่เกิดน้ำท่วมในพื้นที่เขตเทศบาลนครตรังซึ่งถือว่าเป็นพื้นที่เศรษฐกิจและอีกหลายพื้นที่ของอำเภอเมืองตรังนะคะรวมถึงอำเภอใกล้เคียงอีกด้วยค่ะ
ขณะที่สถานีอุตุนิยมวิทยาจังหวัดตรังเปิดเผยว่าในช่วงเดือนกันยายนนี้นะครับพื้นที่จังหวัดตรังจะมีปริมาณฝนเพิ่มขึ้นขอให้ประชาชนเฝ้าระวังและติดตามการพยากรณ์อากาศอย่างต่อเนื่องครับ